วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับกับหูฟังในตระกูลของ Sony ที่เป็น True Wireless นะฮะหลังจากที่ทาง Sony นะครับเขาปล่อยตัวรุ่นใหม่ออกมานั่นก็คือ WF-C700N นั่นเองนะฮะที่มาทดแทนในรุ่นเดิมนะครับกลายเป็นว่าในรุ่นใหม่นี้นะครับก็จะมีระบบที่เป็นตัดเสียงรบกวนเข้ามาให้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นหูฟังของ Sony ที่เป็น True Wireless ตอนนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำว่าเฮ้ยแต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างยังไงนะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยกำลังมองหาหูฟังตัดเสียงรบกวนอยู่นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามี TikTok แล้วนะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาละครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกเลยนะครับเป็นน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาวางจำหน่ายนั่นก็คือ Sony WF C700N นะครับโดยในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าจะเทียบกับในรุ่นที่เป็นตัวเริ่มต้นของเขาก็คือ C500 อันนี้ถือว่าอัปเกรดมาเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดถึงอันนั้นนะเราจะเอาแค่ 3 ตัวนี้นะครับมาดูที่ภายนอกก่อนนะครับ 700N ตัวนี้เนี่ยนะครับตัวเคสของเขาเนี่ยมีขนาดเล็กมากนะครับใครที่ชอบเคสแบบเล็กๆดีไซน์แบบสวยๆแล้วก็พวกสีพาสเทลเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับในซีรีส์ของ Sony เขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่มีสีให้เลือกแบบสีพาสเทลสดใสสดใสหน่อยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นสีที่แบบขาวครีมดำอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวหูฟังนะครับบอกได้เลยว่ามีขนาดที่เล็กมากนะครับเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเราจะรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับสามารถสวมใส่ได้สบายแล้วก็ใส่ได้นานนะครับตัวนี้เขาเป็นปุ่มกดนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับซึ่งเอาจริงๆปุ่มกดมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับคือว่าเวลาที่เราหยิบจับหูฟังอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็จะไม่ไปโดนปุ่มแล้วก็ลั่นไปเองนะฮะเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยถือว่าอัปเกรดขึ้นมาจากเดิมพอสมควรทีเดียวนะครับจาก bluetooth 5.0 นะครับก็อัพขึ้นมาเป็น bluetooth 5.2 นะครับเพิ่มระบบตัดเสียงรบกวนมาด้วยนะครับนั่นก็คือ Active Noise Cancelling นะครับแล้วก็จะเป็น Ambient Mode ด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับโดยในรุ่นนี้ก็ยังมีตัวที่เป็นระบบ DC ด้วยนะครับก็คือตัวอัลกอริทึมในการช่วยอัปเกรดคุณภาพเสียงนั่นเองนะครับเวลาที่เราฟัง Spotify หรือว่าเพลงที่เป็น MP3 เนี่ยก็จะช่วย upscale ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับในส่วนของเรื่องแนวเสียงนะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นตัวที่เน้นเสียงกลางที่มีความโปร่งสว่างนิดนึงนะครับแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยจะมีความสด speed ไวนะครับตัวเบสของเขามวลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีเรื่องของ Impact แรงปะทะที่ถือว่าหนักแน่นทีเดียวนะครับใครที่ชอบแบบฟัง overall หลายๆแนวเสียงกลางไม่ขุ่นเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับส่วนราคาค่าตัวของ C700N ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 4,490 บาทเท่านั้นครับถือว่าเป็นตัวที่มี Noise Cancelling และราคาถูกที่สุดของ Sony เลยเอาละครับมาถึงในตัวที่ 2 ของเรานะครับก็คือนี่เลยครับ Sony ตัว LS 900 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับตัวเคสของเขาก็มีความเล็กเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นทรงแบบเรียวยาวแบบนี้เท่านั้นเองนะครับข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือแม้ว่ามันอาจจะดูใหญ่กว่าในรุ่น C700N นะแต่การสวมใส่ของเขาเนี่ยคือแทบไม่รู้สึกแตกต่างเลยครับเพราะว่าเวลาใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกที่โปร่งแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น feeling การสวมใส่ที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวปุ่มกดนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสเนาะจะไม่ได้เป็นตัวปุ่มเหมือนกับในรุ่นเล็กของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดในเรื่องของตัวราคาขึ้นมา ถ้าคุณจ่ายในราคานี้ไหวนะครับ คุณจะได้ในเรื่องของตัวระบบตัดเสียงรบกวนที่มีความเงียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จากในรุ่น C700N นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวไมโครโฟนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะ เพราะว่ามีตัว AI ช่วยในการตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของชิปเองเนี่ยนะครับก็เป็นชิป V1 นะครับ เหมือนกับในรุ่น WF 1000 XM4 คือตัวท็อปเลยเป็นชิปตัวเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นหากใครนะครับที่ไม่ได้สนใจว่าต้องเป็นหูฟังที่มีสีสันสวยงามพาสเทลอะไรแบบนี้นะครับ ตัว LS 900N ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีสเปคที่อัปเกรดขึ้นมาพอสมควร แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงของรุ่นนี้นะครับจะให้รายละเอียดที่ชัดขึ้นนะครับเบสมีน้ำมีนวลขึ้น เสียงร้องให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากกว่านะครับรวมถึงย่านเสียงแหลมเนี่ยก็ถือว่าทำได้soft กว่า แล้วก็มีความสะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นด้วยครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 7,490 บาทครับถือว่าอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงในรุ่นที่ 3 นะครับก็คือตัวรุ่นท็อปของค่ายเลยนะครับนั่นก็คือ WF 1000 XM4 นะครับสังเกตดูได้ว่า body ของเขานะครับมันจะมีลักษณะที่เป็นทรงกลม แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าทั้ง 2 รุ่นที่ผ่านมานะครับก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงว่าเวลาที่เราสวมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะใส่ได้พอดีสบาย แต่ว่าบางท่านเนี่ยที่มีใบหูเล็กเนี่ยอาจจะต้องมาทดลองดูก่อนเนาะเพราะว่าขอบมันอาจจะชนใบหูได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใส่ได้นะผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยในเรื่องของระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับด้วยความที่เขามาพร้อมกับชิปคุณภาพสูงนะครับแล้วก็สามารถกรองเสียงรบกวนได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่แบบซีเรียสในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะตัว XM4 ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับใน 3 รุ่นนี้นะฮะส่วนตัวไมโครโฟนอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวไมค์ของเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นไมโครโฟนแบบ beamforming แล้วนะครับเขายังใช้ตัว bone conduct นะครับเอามาช่วยเสริมในเรื่องของการจับการสั่นของกระดูกนั่นเองครับมันก็จะทำให้เสียงพูดของเราเนี่ยส่งไปถึงปลายสายได้ชัดเจน แล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับใครที่ว่าไม่ได้ติดเรื่องราคานะครับแต่ว่าต้องการหูฟังที่แบบมีประสิทธิภาพสูงๆก็สามารถจัดตัวนี้ได้เลยนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในรุ่น 1000 XM4 ตัวนี้นะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะเคยผ่านหูกันมาบ้างแล้วนะครับก็จะทราบกันดีว่าในรุ่นนี้เนี่ยนะครับให้เวทีเสียงที่กว้างกว่านะครับมีการแยกแยะชิ้นดนตรีนะครับวางตำแหน่งเสียงได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวเบสของเขานะครับก็เป็นลูกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ลงได้ลึกกว่าออกไปทางนุ่มนวลนิดหน่อย ส่วนเสียงร้องเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเสียงร้องที่มีรายละเอียดสูงที่สุดในตระกูลของ SONY ตรงนี้แล้วนะครับคนที่เน้นในเรื่องของ performance จริงๆนะครับเรื่องของสเปคจริงๆเนี่ยตัวที่เป็น WF 1000 XM4 เนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอยู่นั่นเองนะครับสำหรับราคานะครับของตัวท็อปอย่าง WF 1000 XM4 นะครับก็จะอยู่ที่ 8,990 บาทนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าหากให้ผมสรุปให้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เน้นในเรื่องของแบบดีไซน์แฟชั่นการแต่งตัวด้วยต้องการหูฟังที่มีสีสันสดใสน่ารักหน่อยนะครับ แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนและต้องการจ่ายในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ตัว Sony WF C700N ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่าเน้นในเรื่องของการออกแบบสเปคนะครับที่ดีขึ้นนะครับคุณภาพสูงขึ้น คุณภาพเสียงดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็แนะนำเป็นในรุ่นนี้เลยนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัว Sony LS 900 นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ติดใจตรงนี้นะครับ ต้องการ performance สูงสุดนะครับ คุณภาพเสียงดีที่สุด ตัดเสียงรบกวนเงียบที่สุดนะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้นี่แหละนะครับ Sony WF 1000X M4 นั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถที่จะเข้ามาทดลองฟังได้นะครับ ที่หน้าร้านของเราก็จะมีทั้งตัว demo ทั้งสินค้าพร้อมจำหน่ายเลยนะครับ หรือจะติดต่อมาช่องทางไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ หรือดู detail ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ